ชวบแป๊บ เหมือนมีใครมายืนอยู่ อ้าว
เอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทั้งหลาย
พี่แบงค์ของเรานั่นเอง แล้วก็น้องนิวด้วยนะครับขอแนะนำตัวนิดนึง พี่แบงค์นี่คือเป็น Creative Director ให้เรานะครับ แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับ
ชื่อเต็มได้ไหม
มาร่วมงานกับทางอะไรนะฮะ
ชื่อเต็มพี่แบงค์ได้ไหม
ได้ครับผมก็เป็น
ไม่ติดตามกัน
Doctor Creative International Heal the World of the Year โอเคครับผม
ยอดครับ
วันนี้ดีกว่าน้องนิวนะครับเห็นบอกว่าวันนี้มี 90 เข้าบ้านมาเอาใจกันสักนิดนึง วันนี้เรามีอะไรดี
วันนี้เรามีเป็น Toyota สามห่วงครับพี่ปี 1994 แล้วก็เป็นออโต้แดงด้วยครับผม
พี่ถามนิดนึงทำไมต้องเป็น3ห่วงเลยฮะ4ห่วงได้ไหม
ก็จะเป็นสี่ห่วงก็ได้ครับพี่แต่ว่าคงจะไม่เข้าพี่
เย็นๆคือคิดไม่ทันแล้ว
ใช่ เดี๋ยวส่งอะไรมาไวสิ
เอาสักนิดนึงสักนิดนึงนะครับ วันนี้อย่างที่บอกนะครับ พี่แบงค์นี่ทันคันนี้ไหมสมัยแบบวัยรุ่นนี่คือทันไหมไม่น่าจะทันเนาะ
ตัดความแรงวันนี้ กลับมาไล่เก็บตอนที่ค้างไว้นะครับ กับ Toyota Corolla AE 100 AE 100 ถือเป็นผู้สืบทอดตระกูล Corolla ลำดับที่ 7 หรือ E 100 Series ลืมตาดูโลกในเดือนมิถุนายนปี 1991
ทันเนาะ
ไม่ทันเลยครับคันนี้
ไม่ทันใช่ไหมอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ น้องนิวน้องแบงค์นะคันนี้เป็น Toyota 3ห่วงนะครับ ปี 1994 รถที่สวยมากๆนะครับ ของแต่งนี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดา สวยไหม
สวยฮะ
ฝากระโปรงนี่คือ Kevlar แท้นะนี่ฮะ ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับเพื่อนๆเป็นอากานะนะครับสวยๆเลยคันนี้จุดเด่นอย่างคือเป็นไหมฮะเป็น 1.6 คันนี้จะมีเริ่มจาก 1.3 นะครับมีทั้งเป็นคาบิลกระจกมือหมุน แต่คันนี้เป็น 1.6 นะครับ Limited และตัวท็อปสุดด้วยนะครับ 1.6 GLI มาพร้อมกับล้อนี่ฮะ Spoon นะครับสวยๆเลยเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มีวัดรอบให้อีก 3 ตัวจำๆเลยนะฮะสวยๆเดี๋ยวดูรอบคันนิดนึงนะครับแม่โซ่ทรงเอวให้สวยมากคันนี้บอกเลยเพื่อนๆหลักหมื่นนะครับแย้มไปนิดนึง 40,000 ตุยๆพอผมบอกเต็มตัวเลยนะนี่ดู3ล้อฐานมัน นะครับรถที่ตรงปีเลยนะฮะมีท่อให้อีกใบหนึ่งเพื่อนๆนี่ครับดูท้ายซะก่อน 1.6 G LXI Limited กันเลยนะจ๊ะเห็นไหม สวยมากๆภายในว่าไงครับเอ้า ทำอะไรครับเนี่ย
ยืนดูความสวยอยู่ครับผม
สวยมาก
กำลังแบบวิเคราะห์อยู่ว่าอันนี้ไหมอะไรไหมอะไรเงี้ย
พี่ราคาเท่าไหร่พี่
40,000 กว่าบาทพอ
เดี๋ยวผมดาวเลย
เป็นไรฮะ
เดี๋ยวดาวเลย
ดาวนี่คือไงฮะ
ดาวผ่อนเลย
ดาวผ่อน
ผ่อนเลย
จะดาวเท่าไหร่ดีครับ
200พี่
เท่าไหร่นะฮะ
200เพิ่งเก็บตังค์ได้
200 อ๋อ200ก็ได้นะเอาก่อนซื้อหมูนอแหนมไปโยนให้ก่อน <laughs> หยอกหยอกเอาดูภายในดีกว่าน้องแบงค์ขอบคุณมากๆนะครับ
เอามีคนวางยาไว้อะครับ
ทำไมครับ
ทิฟฟี่หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ทิฟฟี่ฮะอันนี้คือดิฟฟี่ครับผมอันนี้คือวัดรอบเครื่องนะฮะแผงประตูก็เป็นกระจกไฟฟ้านะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับตามสภาพตามจริงแต่ยังดูดีอยู่ เบาะที่บอกเลยว่าเบาะที่ใช้ไม่ได้นะ
ทำไมครับพี่
น้องนิว เบาะนี่คือแป๊บๆแล้วก็ไปแล้วแล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับตัวท็อปจะเป็นตัวนี้เลยนะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นนาดี้นะครับเป็นที่รอยถลอกนิดนึงไม่ชอบเปลี่ยนให้ได้วงหนึ่งไม่เกิน 1,000 บาทนะครับนี่ครับเบาะเบอร์สวยสะอาดนะครับหัวเกียร์ออโต้นะครับอย่างที่บอกนะฮะนี่ฮะมีทิฟฟี่ให้3ซองนะฮะเอาไปฝากกันด้วยนะครับอย่างที่
เก็บหัว
พี่แบงค์บอกนะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันแผงประตูข้างสวยสะอาดนะครับนี่ฮะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยคอนโซลสวยงามสีแดงเดิมด้วยเพื่อนๆคอนโซลสวยสะอาดนะครับดูนี่ซะก่อนสวยไหมน้องแบงค์ งดงามนะ
เฮ้ยนี่บอกอะไรครับเนี่ย
เบาะนี่ใช้ไม่ได้นะน้องแบงค์
เฮ้ยทำไมครับ
มาแป๊บเดียวแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยฮะบอกเขา bye bye bye
อ๋อ bye bye ถูก
<laughs> เอามาดูสองแถวกัน เฮ้ยไม่รับบุ๊กพี่เลยอ่ะ มาดูสองแถวกัน
สองแถวครับพี่
แถวสองเล่นคนเดียวก็ได้แผงประตูหลังก็สวยสะอาดนะครับดูนี่ซะก่อนนี่ฮะบอกกำมะหยี่ก็ยังหยี่อยู่เลย กำมะหยี่ครับผมนี่ฮะต่อแถวหลังนี่รู้สึกจะไม่ได้นั่งนะ น่าจะนั่งยองๆนะฮะเพราะว่าถ้าก้นโดนเนี่ยบอกกำมะหยี่ไม่น่าจะขนตั้งขนาดนี้นะครับนะนี่ฮะพี่แบงค์ครับดูนี่ซะก่อนนะโอ้โหนะครับมีค้ำหลังให้ด้วยนะครับอันนี้คือเวลาวิ่งเนี่ยก็สามารถที่จะรักษาทรงรถไว้ได้ด้วยขอดูห้องท้ายหน่อยดีกว่า ตกลงจะเป็นพี่แบงค์กับน้องแบงค์ว่างงไปหมดแล้วเนี่ย พี่แบงค์แล้วกัน ท้ายเธอก็สวยนะ
ไม่ใช่พี่อันนี้ตูด
อ๋อนี่ ต้องใช้กุญแจขันไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับต้องใช้ไก่ครับพี่
ทำไม
ไก่มันขันไงพี่
จับมือหน่อย
ถ้าคุณแจมขันไม่ได้
ว่าแล้วจะมาท่านี้อยู่แล้วอ่ะโอเคฮะนี่ตั้งใจหน่อยนะครับเย็นๆนี่ไม่มันขยับกระจับกระเฉงหน่อยนะจะได้กลับบ้านเร็วๆห้องท้ายก็กว้างขว้างนะ
คันนี้ก็เป็นได้อีกหนึ่งคันนะพี่
เป็นไรฮะ
รถไม่มีขยับเลยพี่
เดี๋ยวก่อนมันต้องขยับอะกว้างๆพี่ก่อนช่วยรับหน่อยนิดนึง
กว้างขวางครับพี่
ขอบคุณครับน้องพี่ขยับเลยนะฮะแต่สีเงาแวบเลย <laughs>
คันนี้เข้าคอนเซ็ปต์เลยพี่
โอเคครับผมนี่ก็คือห้องท้ายก็กว้างขวางไปห้องเครื่องดีกว่าพี่แบงค์ครับเปิดฝากระโปรงให้ผมดูนิดนึงฮะนี่ขยันไหมเห็นไหมนี่ต้องอย่างนี้น้องนิวปึ๊บปั๊บต้องแบบทันทีทันใด
นี่เลย
ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยโอ้โห ตื่นเต้นไว้ก่อนฮะพี่แบงค์ฮะ
จับไปก่อนแล้วกัน
แบตเตอรี่ 3K แบตเตอรี่แรงดีไม่มีย้วยยาบสตาร์ทติดชึ่งพี่แบงค์ดูห้องเครื่องนะครับดูแผ่นเพจดูความเดิมซะก่อน นี่ฮะมะลมเบรกสวยงามอุ้ยเดิมไหม
เดิมให้เสียงเครื่องหล่อมากเลยครับ
ก็ถือว่านะครับสมบูรณ์ประมาณหนึ่งก็เลยทีเดียวเชียวกับปีของเขาเองนะฮะฝาคาร์บอนนี่ยังสวยนะเดี๋ยวขอเอียงลงมานิดนึง นี่ครับผม นี่ฮะของอากานะด้วยนะครับนี่มาจากภูเขาเลยใช่ไหม
เฮ้ยให้มันอากินะ
<laughs> โอเคครับผมมาปิดฝากระโปรงเลยฮะพี่แบงค์ถ้าหนึ่งรอบไหมเดี๋ยวให้น้องนิว ขับโชว์สักหนึ่งรอบดีกว่าหนึ่งรอบสักหนึ่งรอบขอโชว์ตัวหน่อยนะครับนี่ครับผมมาแล้วจ้ามาแล้วจ๋านะครับกับ Toyota นะ Corolla นะ3ห่วง1994เพื่อนๆ 1.6 Limited GLXI นะครับ โอ้โหสวยๆเลยล้อ Spoon ด้วยนะครับมีปลายท่อ GS ให้อีก1ใบนะฮะแล้วก็เบาะ Bride ด้วยคู่หนึ่งเพื่อนๆวัดรอบให้อีก3ตัวบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคันนี้นะ40,000 กว่าบาทไปขับเล่นกันเพื่อนๆน้องแบงค์ครับ เดี๋ยวนี้ Honda w a w e นี่คันนึงเท่าไหร่ฮะ 5-6 หมื่นได้ไหม
5, 6, 7 หมื่นนะเดี๋ยวนี้นะ
ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะฮะอันนี้มาแล้วครับโอ้โห ไฟท้ายขาดไปดวงหนึ่งพี่แบงค์ เดี๋ยวให้นิวเปลี่ยนให้แล้วกันนะครับรู้สึกว่าขาดไปดวงหนึ่งยังไม่ทันเช็คเลยวันนี้เพิ่งเข้ามาหมาดๆนะครับน้องนิวครับไฟท้ายขาดดวงหนึ่งนะ แกะพี่ด้วยพี่แบงค์ครับคันนี้เท่าไหร่ดี
ของแต่งเต็มรถขนาดนี้นะฮะ
ครับผม
เอาไปเลยครับ 49,000 บาทครับ
ตุ๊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  นี่จะกระโดดนี่มา inner ต้องได้อยู่เราขายของแบบจริงใจน้องนิวโอ้โห49,000 บาท
ยอดเลย
นะคนขายก็เหนื่อยก็ได้อยู่
เหนื่อยแทนเลย
เต็มที่เลยมีอะไรฝาก FC ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยเราจะได้หารถถูกๆดีๆสวยๆแบบนี้มาให้ ลูกค้าได้เลือกชมอีกมากมายครับ
ไม่เหนื่อยนะ
ครับผม
สิ้นปีนี้บอกเลย12 เดือน
ขอ 24ได้ไหม
สบายๆ ไม่12 เดือนพอ
ก็ดูได้2 ปีเลย
ไม่ใช่ปฏิทินใช่ไหมไม่ใช่สิโบนัสสิแหมเราต้องจริงจังเลยพวกเราขอบคุณมากขอบคุณพี่แบงค์ด้วยฝากไปด้วยนะ
ใช่
creator เราหล่อๆ
หล่อ
เจอต่อยปีหน้าสวัสดีครับ